สวัสดีครับ
ครับผม
โอ้ยจะย่อจะย่อเยอะไปไหนคือไม่จริงเจอกันอีกแล้วครับผมกับ Aun ing และผองเพื่อนอีพีที่
ครับผม น่าจะเจ็ดนะเจ็ดแล้ว
เพราะว่ามันข้ามหกมาเพราะว่าตากล้องเรายังไปเมาอยู่ยังไม่ตัดต่อให้เรา
ไปรับงานเยอะไง
อ่า
อ่า
วันนี้นะครับอ่าสถานที่ของเราแน่นอนนี่บ่อกุ้งของเรา
บอกกุ้งข้างหลัง
สุดยอดนะครับอ่าเมื่อวานนี้ต้องบอกว่าต้องอันดับแรกเลยต้องขอขอบคุณลูกค้าทุกคน
ใช่
เพราะว่าเมื่อวานนี้เราทำการลากกุ้งตัวเมียต้องบอกก่อนว่าที่ต้องลากตัวเมียเพราะว่าเราจะให้ตัวผู้เนี่ยเขาได้กินอาหารใหญ่ขึ้น
แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวคุณรู้ได้ไงว่ามันเป็นกุ้งตัวเมีย
เยอะขึ้น อ่าผมจับขึ้นมาแล้วก็ถอดกางเกงมันลงอ่า
ผมนึกว่าคุณจะเล่นตับก็มันไม่มีหนวด
ไม่ใช่ดู ไหน นะเอาใหม่ไหมล่ะ
คัดก่อนคัดก่อนคัดก่อน
พอแล้ว ได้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 โอเค
เออโอเคไปต่อ
ต้องขอบคุณลูกค้าทุกคนเมื่อวานนี้เราลากขึ้นมาสักประมาณอ่ายี่สิบถึงสามสิบกิโลมาไหมพวก
ใช่ อ่าใช่ใช่ครับ
แล้วก็ต้องว่าหมดแบบเร็วมากแล้วก็ขายไม่พออีกด้วย
ใช่ เพราะว่าเราเอาไปส่งทีเดียวสิบโลคือคว่ำตรงลำห้วยหมดทีเดียวเลย
อ่า ใช่ครับแล้วก็ระเนระนาดเนี่ยลูกค้าสั่งเราสิเออ
อ๋อ พี่จะบอกว่า
อ่ายังไง
อ่าการทำกุ้งนี่มันต้องค่อยๆเป็นค่อยไป
เออเออ
มันมีมันมีเพื่อนพี่
ครับ
เพื่อนพี่นี่แหละที่ทำบ่อกุ้ง
อ่า
คือครั้งแรกจับขายคือไม่ขายทยอยขายไง
เออ
คุณอย่าเพิ่งหัวเราะสิ
เฮ้ย
ผมยังไม่ได้เล่าเลย
อะไรนะผมผมดูตาอาจารย์บอกแกเคลิ้มๆเหมือนแกไป
ผมขับรถอันนี้เลิกงานมาแล้วนี่เพิ่งสอนอ่าสอนออนไลน์มาแล้วมานี้เลย
อ๋อขับรถมาแล้ว อ๋อแล้วแล้วเหมือนแบบลมมันเข้าตา
อาใช่ลมมันเข้าตาด้วย
ไม่ไม่คุณขับคุณขับรถยนต์มาฮะ
ผมเปิดกระจกลงครับ ผมจะรับลมธรรมชาติ
กระจกหน้ากระจกหน้า
กระจกหลังด้วยกระจกข้างด้วยผมเปิดหมดรถผมเปิดประทุน เอาต่อ
โอเคโอเคเป็นไงลงอ่าโอเคโอเค
อันนี้นี่สาระคือ มันจับขายครั้งเดียวเลยไงกุ้ง
อ่า
ปรากฏว่าได้กำไรแสนหนึ่ง
อ๋อ
ได้กำไรจากกุ้ง
เออ
เอาไปลงปลาทีนี้
อ๋อไปลงปลาอ๋อก็ดี
อ่าลงปลา ลงปลาเสร็จได้กำไรอีก
เออ
โลภมากไง
อ๋อยังไงต่อ
เอาไปลงปูเอาไปลงปูหมดเลยแปดแสน
อ๋อเป็นเกษตรผสมผสานอ๋อลงบัว
อ่าเอาไปลงปูหมดเลยแปดแสน
อ่า
ปรากฏว่าออกน้ำเต้าสามดอก
นะนะเป็นน้ำเต้าบัวมา
ขาดทุนหมดเลย เอ้าวกเข้ามาวันนี้เราทำอะไรครับพี่อันเอาพอก่อน
ยังหายไม่สุดเลย
บอกแล้วตับนี้ใหญ่ตับนี้ใหญ่ไปมา
โอเคโอเคโอเค แผนกล้องมาเลยนี่นะครับผมแน่นอนวันนี้นะครับเราจะพามากินเหล้านะ
อ่า เฮ้ยไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่
เราใช้อุปกรณ์มันมันก็มีประโยชน์ใช่ไหมครับขวดขวดเปล่าอ่ะ
ใช่ครับผมอ่าถูกต้องถูกต้อง
วันนี้เราจะมาทำเมนูนั้นก็คือ
เมนูอะไรนะพี่โบให้พี่โบเป็นคนบอกเมนูดีกว่า
เมนูนี้ก็คือ
อ่า
ฟางอบไก่นั่นเอง
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขามีแต่ไก่อบฟาง
คุณลองคิดให้ดี
อ่ายังไง
ไก่อบฟางที่ไหนไก่มันอยู่ข้างในแล้วเอาฟางมาครอบมันเป็นฟางอบไก่
เออ อ๋อ
เอ
ถ้า
อ
มันเป็นฟางมาอบไก่
ถูกต้อง
ก็เลยเป็นชื่อว่าฟางอบไก่นะ
ฟางอบไก่อ่าแล้วถ้าไก่อบฟางนี่มันต้องมีไก่เยอะๆฟางมันต้องเอาไว้ข้างในถูกต้องไหมครับอ่านี่นี่คุณลองไปคิดให้ดีนะ
ตอกเหรอ มี มีเหตุผล
มีอ่ะทีนี้ส่วนวัตถุดิบอ่าก็เป็นไก่
โอเคโอเค มีอะไรบ้างเอาไก่ได้มายังไงไก่ได้มายังไง
อ่าอ่าไก่เราเอามาจาก อี พี ที่แล้ว
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวให้ตากล้องเราอินเสิร์ตไป
อ่า อี พี ที่หก อินเสิร์ตไปไป อี พี ที่หก
ไม่ไม่ไม่
ท้ายคือไก่บ้าน เพราะว่าในการมาทำฟางอบไก่
อ่า อืม
ถ้าเราใช้ไก่พันธุ์
ครับ
เนื้อของเขามันจะยุ่ย แล้วก็หนังของเขาอ่ามันไม่มีความเหนียวเหมือนไก่บ้าน
อ๋อ ยุ่ย อ๋อยุ่ยยุ่ยที่เป็นนักร้องยุ่ยยัดเยอะ
มันจะ อ่ากระแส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 เข้า
กระแซะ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  ผม
คุณเอาไปเล่นคนเดียว
อันนั้นมันยุ้ยเออ
อ่า นี่แหละ คือไก่
อ่า
อ่า ไก่บ้านแล้วเราหมักเราหมักอย่างดีเลยอ่า
ไก่บ้านไก่บ้าน ครับผม
เราใช้เครื่องปรุงทุกชนิดที่มีอยู่ในสวนเรา
อ่า
อ่า เราเอามาหมักพวกเครื่องเทศต่างๆ เพื่อมีความหอม
ครับ ครับผม
อันที่สองก็คือขวดที่ใส่น้ำ
เอามาทำไมอัน
นั่ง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 อธิบาย
เพื่อจะเอามาเสียบย่าง
เออ
และอันนี้
เอานั่งนั่ง
ผมต้องบอกว่า หาซื้อยากมาก
เอาทำไม
ปิ๊บนี่
เอาทำไมอ่ะ
เพราะว่าไปถามแม่ค้าแล้ว
อ๋อ
เมืองพลก็ไม่มีแวงน้อยก็ไม่มีไปได้อยู่บ้านไผ่
เอาทำไมมันหาซื้อยากอะพี่
แฟนแมนยูซื้อไปใช้เยอะช่วงนี้
เนี่ย
ศูนย์ห้า
พูดอย่างนี้เราแฟนอะไรอ่ะ
ผมแฟนแมนยูนี่แหละครับ อ่านบ้า
ว้าโอเคได้
คุณเคยเห็นอยู่ภาคใต้ไหม
ไปถึง
ภาคใต้ที่โจรเขาคาร์บอมใช่ไหม
อ่า
โจรเขาคาร์บอม
อ๋อมีคาร์บอมครับมีคาร์บอม
แต่ไอ้ที่อยู่ใต้มอไซค์ในเครื่องอ่ะ
อ่า
เขาเรียกว่าคาบู
อ๋อคาบูรถอืม
เออแต่แมนยูกูคาบ้าน
เป็นไง เล่น
กู
เล่นตัวเอง
เออ
กูว่าน้ำในขวด
เออ
<laughs> ได้เติมไหม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
<laughs> อ่ะ
โอ้ผมไม่เคยถ่ายด้วยกันนะเรา เอายังนี่
เอาแล้ว
เนี่ย
อ้าว
โอเค
ขั้นตอนที่หนึ่งนะครับเรา
ครับ
เอาจานวาง
โอเค
ถามว่าเอาจานวางทำไม
ครับ
ผมขี้เกียจถือ
ก็เลยต้องวางไว้
ถูก
เฮ้ย
แล้วเราก็เอาขวดที่จะเสียบไก่ตั้งเพราะว่าเราต้องการน้ำที่มัน
อ่า
หยดออกจากตัวไก่
อ๋อน้ำที่
อ่าน้ำสมุนไพรทั้งนั้น
น้ำจากไก่นี่แหละ
อ่าถูกต้อง
โอเคได้
เสร็จแล้วเราก็ไปเอาวัตถุดิบของเรามา
ครับ
เนี่ย ตอนนี้มันเป็นวัตถุดิบอยู่
ครับผม
พอผ่านไปอีกครึ่งชั่วโมงจะกลายเป็นอะไรรู้ไหม
ยังไงอ่ะ
วัตถุสุก
น่า ถ้าผ่านไปนิดนึง
คุณรู้ไหมว่า ผ่านไปอีกนิดนึง
วัตถุเสา
วัตถุเสาคุณรู้ไหมก่อนที่มันจะเป็นวัตถุสุกคืออะไร
อะไรอ่ะ
วัตถุพฤหัส
ผมคือผมไปดักคุณอีกแล้ว
เอาไก่มาใส่ดีกว่า
ผมผมไปรู้เยอะซะแล้ว
คุณรู้เยอะอีกแล้วเอาเสียบลงไปครับตรงตูดมันกับรูปั๊บ
โอ้ อ๋อ
ให้พอดีตัว เวลา เรา อบลงไป
ครับ
ความร้อนมันจะทำให้หนังเขาไหม้เกรียมแล้วก็พวกน้ำหมักจะหยดลงมาตรงนี้เราสามารถเอาไปปรุงเป็นน้ำซุปได้อ้าวขั้นตอนต่อไปพี่อันเอา
อ่า เอาปิ๊บมาคุมเลยใช่ไหมได้ได้ได้เอาพี่โอนั่งก่อนเอาปิ๊บคุมเลยใช่ไหมพี่
ปิ๊บมาคุม เหมือนมีอะไรจะเล่นใช่ไหม
ไม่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 พี่นั่งเลย
ครับเอาปิ๊บเอาปิ๊บมาคุมเลยครับ
ต่อไปพี่คุม ได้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 
เอามาเลย
โอเค
เอาให้ดีๆนะ เนี่ยไอเราก็เล่นไป
ไม่ได้ ไม่ได้เฮ้ยความสูงไม่ได้หรือเปล่าพี่โบ
ได้
อ๋อได้นะ
อ่าได้ เอาเลยคุมลงไป ปุ๊บ เนี่ย แฟนแมนยูตอนนี้หมูสภาพเหมือนไก่นี่แหละ
คุมอย่างนี้แหละ
เอาปิ๊บคุมทุกลายเออโอเค
ยังไงต่อพี่โบ้ยังไงต่อ
เสร็จแล้วยังไงต่อตากล้อง
ดินถมขอบพี่
ดินถมขอบโอเค มา
เกียร์เกียร์ถมก็ได้
เราใช้แอบดูใช่ไหมถม
คืออะไรอ่ะ
จอบ เอาจนได้อะ
เอาไปไปไปผู้ช่วย
เอาจนได้เอาไปเดี๋ยวให้พี่เอฟทำดีกว่า
โอเคมา
อ่าเดี๋ยวให้พี่เอฟเป็น
เป็นเชฟเป็นเชฟ
คนทำ แล้วเราสังเกตด้วยว่าไก่เรา ถ้ามันชิดตรงเนี้ยใช้ไม่ได้เดี๋ยวมันจะไหม้
อ๋อโอเคได้
เราต้องให้ไก่ไม่ชนตรงผนังด้านบน
อ๋อโอเคฮะอันนี้เป็นเป็นเป็นเชฟนะครับผมเป็นเอ่อเรื่องความรู้ทางอาหารไม่ธรรมดาอันนี้คู่แข่งสาระตั้มฮะ
เอ้า อ่า ครับผม ใช่นั่นคือ
สาระเลว <laughs>
ก็หลังจากที่เราเอาปิ๊บงมกับไก่นะงมกับไก่แล้วนะครับ
งมงมงม
ปิ๊บงม
งมงมคืออะไรฮะ อะไรครับอาจารย์
อ่ะเดี๋ยว อ่างมนี้เป็นรากศัพท์มาจากภาษาบาลี
อ๋อ
งมมันแต่เพี้ยนมาเป็นงมงมเป็นงมมาเป็นภาษาลาวงมคือครอบไว้นั่นเองเอาไปต่อครับไปต่อเอามึงไปไหน
อ๋อ อ่ะแล้วแล้วมันไปไหนอีก
ไปเช็ค
เราไม่มีไฟแช็ก
อ่ะ
เอามันยังไม่ทำอะไรมันจะเอาไปเช็คมาทำไมเรานี่เอาให้เรียบร้อยก่อนเอาฟางคุมก่อนเดี๋ยวจะเอาให้เองไฟน่ะนะ
เรา
ทะเลาะทะเลาะกันแล้วครับทุกคนตอนนี้
เออ
ไม่น่าจะได้กินแล้วตอนนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้นี่ก็ยังไม่ถมเลยนี่
เอาเหรอ
โอ้ย มันต้องถมนี่แล้วก็ถมด้านบนด้วยไอ้เบยด้านบนนี้ไม่ให้มันไหม้เอาดินขึ้นถมตรงนี้ด้วย
ไหวไหมเนี่ยอาจารย์
สิบ
มัน
สิบคะแนนให้เท่าไหร่อ่ะ
เด็กอาจารย์ไหวไหมเนี่ย
คือเราจะไม่ให้เอาไม่ให้ควันเข้าเป็นเอ็นขาดถ้าควันเข้าเมื่อไหร่มันจะมันจะเหม็นขิวบานเฮากินบ่ได้
อ๋อฮะ โอเคเลย
อ่าเราจะต้องถมดินด้านข้างให้สูงแล้วก็ครอบตรงนี้ไว้เพื่อไม่ให้มันร้อนและมันไหม้
อ๋อคือเราต้องการแค่ความร้อนไม่ไม่ต้องการพวกควัน
อ่า ถูกต้อง อ่า
โอเคได้
พวกมันไม่ควร
เรียนนี้แง่เลย
เดี๋ยวไฟก่อน
<coughs> นี่มาแล้วครับ บอกที ไฟแช็กแกไม่เอาก็ได้แกเฟียมาพร้อมมุกแล้วตอนนี้
เมื่อกี้พี่เดินไป ถามตาแก
เออ
อ่ะ มีไฟไหม
อ่า
โดนด่ามาอู้ยพ่อแก่แล้วจะชวนพ่อไปไหนผมบอกถามตามีไฟไหมอุ้ยครูโบจะถามอะไรแบบนี้ ผมถามว่าตามีไฟแช็กไหม
<laughs>
<laughs> ก็ไม่บอกตั้งแต่ทีแรก ไปดีกว่าพอได้กุ้มกิน
ได้ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
อ่ะพอเราถมดินเสร็จเรียบร้อยเราก็จะเอาฟาง
ได้ไหม
อ่ามาคุมเขา
ครับ
บางๆนะครับบางๆทีนี้มันก็ขึ้นอยู่กับ
อ่า
กับตัวไก่ด้วยว่าไก่ของคุณที่เอามา ว่ามันมีอายุขนาดกี่ปีกี่เดือนไก่เนื้อหยาบไหม
อ๋อแล้วอย่างตัวนี้อ่ะพี่
ตัวนี้น่าจะใช้ประมาณ สิบถึงสิบห้า นาที อ่าใช้ฟางไปเรื่อยๆใส่ฟางจะพึ่งจุดใส่ฟางไปเรื่อยใส่ฟางไปเรื่อยเขาเรียกว่าถ้าเป็นภาษาผู้หญิงสิบเจ็ด
อ๋อ อ่า
สิบแปดวิ่งไปหาผู้บ่าวเขาเรียกว่า
ยังไงฮะ
อ่อยไปเรื่อยๆ
นี
อ่อยไฟ่ไปเรื่อยๆใส่ไปเรื่อย
อ่ามุกนี้ท่านผู้ชมก็ตัดสินเอาเองแล้วกันนะครับผม
ไปเรื่อยถ้าเป็นไก่ที่มันตัวหยาบหรือว่าไก่มันตัวใหญ่หน่อยเขาใช้ใช้ประมาณสี่สิบนาที
อ๋ออันนี้เรื่องจริงอันนี้เรื่องจริง
อ่า อันนี้เรื่องจริงครับนี้สาระทีนี้สำคัญที่สุดเราต้องคอยเช็คว่า
โอเคโอเค
ควันที่เราจะจุดไฟที่เราจะจุดมันจะเข้าไหม
ครับ
ปี๊บเราทะลุไหม
เราจะเช็คยังไงอ่ะ
อ่า ช่วงนี้มันไม่ค่อยทะลุหรอกเพราะว่ามันโดนห้าศูนย์ปี๊บอะ
ปีมันปีมันจะหนาๆหน่อย
อ่าหนาๆหน่อยอ้าวทีนี้เรามาเริ่มจุดไฟกันเลย
โอเค
อ่าเดี๋ยวจะให้พี่เอฟเป็นคนจุดท่านผู้ชมบอกไว้ก่อน
อ่าเราเรียวๆ
สุกคือสุก
โอเคได้
ดิบคือดิบ
อ่า
ดิบเราเอาไปย่างต่อเราเตรียมแผนไว้แล้ว
เพราะว่าโอกาสที่เขาจะไม่สุกก็มีเหมือนกันนะพี่โบนะ
อ่าใช่
เพราะว่าเราไม่สามารถ อ่าเช็คได้
อ่าเราไม่สามารถเช็คได้ถ้าถ้าเราทำแบบนี้คือเราต้องใช้ความอ่าความความสามารถกับความรู้ล้วนๆ
ความเสียวซ่าน
ประสบการณ์อ่าประสบการณ์ล้วนๆคนที่เคยทำล้วนๆ
อ่าโอเค
อ่าอันนี้เราเรายังไม่เคยทำเราดูมาจาก YouTube อย่างเดียว
YouTube
อ่า YouTube ด้วยแล้วก็อ่า Google อ่าอ่า
Google
Google ด้วย
ถูกแล้ว
อ้าวอย่าเพิ่ง พี เอฟ ให้มันหมดก่อนแล้วค่อยเลี้ยงไฟไปเรื่อยๆอ่า
ยังยังเลี้ยงไฟเราต้องทำไงพี่เลี้ยงไฟ
เลี้ยงไฟเราก็
ใช่
แบ่งฝั่งกันก่อน
อ๋อฮะ
อาจจะเป็นฝั่งละสองละสามอ่าแล้วก็เวลาเลี้ยงแล้วก็ไอเอฟทดสอบดิ
ครับผม เลี้ยงไฟทำไมเลี้ยงไฟ
แหมที่อย่างนี้ผมอ่ะ
อ๋อมันมีอีก step หนึ่งเลี้ยงไฟก็คือเราเข้าไปแล้วก็จับมาโอละเฮ
เออยังไง
นอน
ตอนนี้ผ่านไปประมาณกี่นาทีแล้วพี่โบ
อ่าประมาณห้านาที
ห้านาทีเนาะ
อ่าห้านาทีถ้า
สภาพก็ประมาณนี้
อ่าถ้าให้เดาก็น่าจะประมาณหนังข้างนอกน่าจะประมาณเหลืองๆนั่นแหละ
เอาเหลืองๆแล้ว
อ่าน่าจะประมาณเกรียมๆแล้วห้านาทีที่เหลือ
ครับผม เดี๋ยวมาดูกันว่าไก่เราเป็นยังไง
อ่าเราจะต้องเลี้ยงไฟไปเรื่อยๆอ่าเลี้ยงไฟไปเรื่อยๆพี่เอฟเอามาใส่ทีละนิดๆอ่าทีนี้
ครับผม
ผ่านไปยี่สิบนาทีนะครับอ่าประมาณนี้ครับปรากฏว่าอ่าถึงเวลาที่กำหนดแล้ว
ประมาณนี้ อ่าไฟมันดับลงแล้วล่ะ
อ่าเราคิดอ่าเราคิดว่ามันจะสุกแล้วทีนี้ขั้นตอนต่อไปก็คือเราจะค่อยๆเกลี่ยไอ้ฟางออกขี้ฟางออกแล้วก็ดินที่อยู่ด้านบนออก
ครับผม ครับ
แล้วเรามาลุ้นพร้อมๆกัน
ได้
อ่าลงมือเลยครับอ่าเราต้องค่อยๆเฮ้ยมีอีกอย่างหนึ่ง
ดูกัน โอเคโอเคเก็บกระเทียม มีอีกเหรอ
เฮ้ย เวลาเราจะทำบ้านทำอะไรนี่
อ่า
จะทำเกี่ยวกับงานปูนนี่เราไม่ต้องไปจ้างคนงานเราเอากล้วยเรานี่แหละ
ครับ ง่ายๆเลยเอาทำไมอ่ะ
ใช่ กล้วยฉาบ
เคลียร์เถอะ
จัดไปสามตับ
เคลียร์เถอะ
ครับผม
พี่โบเราต้องประสานงานกันนะ
คือ ไม่ไม่ไม่นะอันพี่จะเอา
อย่างนี้ไม่ได้ไม่ได้นะ
พี่จะเอาใบนี่มาจับเองอ่า
จับเลยเดี๋ยว เออ
ไม่ร้อน นี่
ดู
ใบที่ผมมาใช้นี่
อ่า
ใบที่ผมเอามาใช้นี่คือใบจากต้นคณิตศาสตร์นะ
ไอ้ต้นคณิตศาสตร์ทำไมต้นคณิตศาสตร์อ่ะ
ต้นคูณ
มาหลังจากที่เราทำมาเท่าไหร่นะยี่สิบนาที
อ่า
หนึ่ง เพราะว่าเราเราเตรียมเราตั้งใจว่าเราไปจับไก่เมื่อวานนะจำได้ไหมอ่าโอเค
เออใช่ใช่ครับใช่ใช่ ครับ
หนึ่ง
อ่า
สองเพราะว่ามันมันน่าจะอร่อยแหละผมคิดว่านะ เอาโอเคโอเค
อ่ามันต้องอร่อยแน่นอนมันต้องอร่อยแน่เลยเอานับนับ
โอเค หนึ่ง สอง คุณผู้ชมว่ามันจะสุกไหม
เอา เอาดีกว่า
เอาดีเอาดี
เอามาเอาจริงๆเนี่ยดูมันร้อนไฟยังไม่ดับเลยดิ
อ๋อ อ๋อโอเคโอเคได้โอเคได้
เราก็เล่นไปเรื่อยอย่างนี้แหละเนี่ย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 ถ้าไม่อัจฉริยะเล่นไม่ได้หรอก
อ๋อโอเคโอเคโอเค
เนี่ย ชอบตรงนี้เลยวะ มาเอาจริงเอา
เอาจริงเลยปะหนึ่ง
ตีตีเสด็จ
สองไป
เฮ้ยเป็นไงครั้งแรก ครั้งแรกครั้งแรกเรียวๆไปเลย
ได้ได้ได้เอ็มมาดูมาดูมาดู
dolly กล้องนี่ dolly กล้อง
นี่
dolly กล้อง
มึง
โอ้
อคติอะไรกับกูไหมเนี่ย
ย เฮ้ย
โอเคนะครับตอนนี้ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
อ่าเรียบร้อยถือว่าร้อยเปอร์เซ็นต์
นอกจากนอกจากเราจะมีไก่แล้วเรายังมีไข่ด้วย
ใช่ไข่อะไร
ไข่ตะกร้อ เดี๋ยวจะให้อินเสิร์ตไปเห็นเหลือเกิน
<laughs>
โอเคไก่เรา
เออซุป
เมนูอะไรนะเมนูอะไรนะพี่บอก
อ่าฟางอบไก่อ่าฟางอบไก่
โอเค เราจะลองมามาชิมกันว่าแบบจะอร่อยแล้วจะสุกร้อยเปอร์เซ็นต์ไหมนะครับผม
อ่าแล้วก็ถ้าชิมธรรมดากินธรรมดามันก็ไม่ใช่เราอีกแหละ
เนี่ยของเรานี่ ที่เห็นอยู่ข้างหน้านี้
คือ
อ่าเขาเรียกว่าเป็นเครื่องเคียง
อ่าเครื่องเคียง
ที่เราจะเอาไก่ที่เรา
อ่า
ไปย่างไปอบมาเนี่ย
อ่า
ต้องกินกับสามอย่างนี้แต่มา
อันนี้ใครเป็นคนทำไว้นี่
คุณพ่อเราตาเป็นคนจัดไว้ให้นะครับ
อ๋อก็คือตาเรา
อ่า โอเคนะครับผม ทีนี้สามอย่างนี้เราไม่รู้ว่ามีอะไรบ้างเราสามคนไม่รู้เลย
จริงเหรอ
จริง
แกเอาอะไรใส่วะ
เราสามคนเราสามคนไม่รู้เลย
เฮ้ยพี่เชื่อว่าตาไม่โหดขนาดนั้น
อ่าสามจานกับสามคนให้เลือกคนละหนึ่งถ้วย
เออ โอเค
ให้เลือกคนละหนึ่งถ้วยสรุปจะจานหรือถ้วยอะไรกูพูดมั่วอีกแล้ว
คือถ้าสมมุติว่าเราได้ถ้วยไหนเราต้องเลือกไก่ที่ตรงชอบแล้วเอาไปจิ้มเอาไปลาก
ช่วยช่วย
ถูกต้องถูกต้องถูกต้อง
ให้หมด แล้ว รับประทาน
อ่า
เอางี้พี่
ใครใครเลือกก่อน
อ่าพี่เป็นคนอายุเยอะพี่เอาพี่เสียสละพี่ให้น้องๆเลือกก่อน
โอเคได้
อ่าพี่ให้น้องเลือกก่อน
พี่อายุเยอะสุดเลือกสุดท้ายเอาอย่างนั้นโอเค
อ่า ยี่สิบห้าเนี่ยปีนี้ก็ยี่สิบห้าเต็ม
งั้นผมก็สิบสอง พี่เลือกสุดท้ายปุ๊บงั้นผมผมก็เป็นพี่พี่รอง
อ่า อ่า
อ่าอย่างนั้นผมก็เสียสละผมเลือกก่อนก็แล้วกัน
อ่างั้นให้ไอ้ตากล้องเลือกก่อนเอาเอฟจะเอาอันไหนเอาเลือกก่อนเลย
โอเค
ผมน่าจะ ถ้วยกลางพี่
เลือกดีนะเอฟเอา
ถ้วยกลาง
ถ้วยกลางใช่ไหมเอฟเอฟเลือกใหม่ดีกว่าเอฟ
ใช่ ไม่เป็นไรผมมั่นใจ
เอฟเลือกใหม่ เอฟเอาถ้วยกลางใช่ไหมพี่ให้เลือกใหม่เอฟเอฟเอาถ้วยกลางนะ
ใช่ ไม่เลือก มามามาช่วยช่วยนี่แหละช่วยนี่แหละ
โอเคเอฟถ้วยกลางเพราะนั้นเหลือ หนึ่งกับสามก็คือขวากับซ้าย อ่าพี่อันเอาขวาหรือซ้าย
ใช่
ขวาร้ายซ้ายดี
ขวาร้ายซ้ายดีอ่าเวลาสอบเหมือนกันถ้าอยากสอบผ่านรู้ไหมให้ใช้มือไหน
ใช้มือไหนอ่ะ
มือซ้าย
ทำไมอ่ะ
ซ้ายผ่านตลอด ห้ามห้าม
มุก
ผู้พามาดูพ่อเลยเร็ว
มุกนี้เล่น มุกนี้เล่นตอนขี่รถกลับบ้านด้วยกันเมื่อวาน
เฮ้ยชอบจดไปแล้วผมจอดได้ปะ
อ่ะ เอฟเอากลางแล้วกันใช่ไหม
อ่า
ใช่
ผมเอาแค่นี้แล้วกันมันใกล้ผมดิถือว่ามัน
ดูหน้าพี่นะพี่ ไป หัวกับตาไปแล้วว่า ตาอย่าเอาหนักเลยนะ ตาว่าเอิญวางไอ้ตัวนี้ไว้หนักเลยนะ
ไม่เป็นไร
พี่ให้โอกาสเปลี่ยนนะ
ไม่เป็นไรพี่ผมเอาอันนี้แหละ
พี่ให้โอกาสเปลี่ยน
ผมเอาอันนี้มันอยู่ใกล้ผม
เต็มที่นะ
ผมเป็นคนกินง่ายอยู่แล้วกินได้ทุกอย่าง
พี่ให้โอกาสเปลี่ยน
ไม่เปลี่ยน
ถ้างั้นพี่เปลี่ยนนะ
<laughs>
เฮ้ยว้าวพี่ให้โอกาสเองแล้วนะสองคนแล้วนะ เฮ้ย แล้วพี่ขอดูก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวถอย <laughs> พี่ให้โอกาสเปลี่ยน พี่ให้โอกาสเปลี่ยนเองว่าไง เปลี่ยนหรือไม่เปลี่ยน
ผมไม่เปลี่ยนพี่อันเปลี่ยนไหม
เอาเรามีสิทธิ์เปลี่ยนได้หนึ่งครั้ง
พี่โบโกหกน้องไหมโกหกน้องไหม
เออเอานี้ อืม สามรสเว้ย มีเปรี้ยวตามแล้วก็เค็มนำตรงเลยว่าซีฟู้ดชัดๆเอาอีกืสักทีสักที
ล้นเลยอ๋ออ๋อ อ ม
อืมอยากอยากจัดไก่มาตอนเนี้ยเอาไง เอาไง
ผมอันกลาง
ลุ้นเลยนะ
เอาไง
ให้เปลี่ยนใช่ไหม
เออจะเปลี่ยนไหมเปลี่ยนเอาไงเอาโอกาส
เอาอันเปลี่ยนอันเอานี้
โอเค
ทำไมต้องดีใจอ่ะ
พี่ขอจิ้มครึ่งนึงได้ไหม
เออทำไมต้องดีใจวะ
โอเคเอา
โอเคโอเคได้
อะไรวะ เดี๋ยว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 เปลี่ยนจริงนะ
ไม่เปิดไม่เปิด เอาไปชิ
เปลี่ยน
เฮ้ยตื่นเต้นว่ะ
โอเคอ่ะ
ตีไกลจะขึ้นอยู่แล้วโอเคมา
ถือว่า อ่ะพี่อันเปลี่ยนนะครับ
โอเคโอเคได้
ทีนี้เราเราเปิดพร้อมกันเลยไหม
เอาได้พร้อมกัน
อ่ากล้องเข้ามาใกล้กล้องเข้ามาใกล้ กล้องเข้ามาใกล้
เอาเปิด
เย้
เอาได้แล้วเปิดของตากล้องก่อน
เปิด อ่าเปิดของผมก่อน
อ่าของตากล้องนะ
เอฟเปิดเองเอฟเปิดเอง
เอาเปิดเอง อ่าทำ <laughs> เดี๋ยวคืออะไรวะ
อะไรวะ
ตาอะไรใส่วะ
น่าจะเป็น
แซ่บนัวไม่กลัวใคร
เขาคือ
ปลาร้า เฮ้ยเอาของพี่นะ
โอเคหนึ่ง
คุณอย่าตกใจนะ
สองสาม
ตัวท้ายคือ เป็นอะไรวะสี
อะไรอ่ะ
ดี
เขียวๆดีนะก่อน
ดีโอ
ขอชิมก่อนขอชิมก่อน
คือเราตกลงกันแล้วคือหมดถ้วยนะ
อืม
เราหมดถ้วยคือเทราดเลยหมดถ้วย เต็มเต็มนะเต็มเต็มนะเต็มนะ
โอเคโอเคได้โอเคได้ โอเค อ้า
สามกล้องพร้อมไฟพร้อม
เหี้ยอ้วกครั้งแรกในชีวิตนะครั้งแรกในชีวิต
สาม สองไป ห้ามคายนะ ห้ามคาย <laughs> ไปไปลงไป เอาคุณต้องแลบลิ้นด้วยถ้าหมดคุณก็ต้องแลบลิ้นด้วย <laughs> เฮ้ยหมดยังหมดยัง
ยังยัง
เอายัง โอเค โอเคถือว่าโอเคถือว่าหมดมาทีนี้มาตากล้องมาโอเคเอา แม่รอดตูดกูซะแล้วกูเล็งไว้อย่างดี
ชอบตัวเหรอ
ถึง
ดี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 กล้องดีดีกล้องดีดี
มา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 
เฮ้ยเดี๋ยวกล้องดีดีมาอันนี้น้ำปลาร้าอ่ะแม่ สุดยอดครับผม มาเอาพีเอฟจัดไปเดี๋ยวมันจะหาว่าพีเอฟไม่เป็นคนจริง
ขอสามคำ
ไม่ได้ก่อนนะ นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวไปกินด้วยพี่ภูมิอ้าวดูซีฟู้ดโอ้โห
ไม่ยังดอก
อ๋อเค็ม
เอาปิดรายการ
มา ปิดรายการกันอ่าน
เฮ้ยเขาว่าเล่นจริงเจ็บจริง แต่ไก่อร่อยแต่ผมกลับไปเลือกได้อะไรนะ
อ่าครับ ดี
ไม่น่าเชื่อพี่โบเลยนะครับผมโอเคนะครับต้อง เรามาสรุปกันสุดท้ายนี้ ถือว่าภารกิจผ่านไหมพี่โบ
อ่านครับผมอ่านอันนี้ก็เป็นครั้งแรกที่เราฝึกทำ
อ่า ใช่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 
เป็นฟางอบไก่ไก่อบฟางนั่นแหละ
อ่าแล้วแต่จะเรียกแล้วแต่จะเรียกเอาจริงๆแล้ว
อ่าวิธีวิธีอีสาน
ครับจริงๆตัวนี้ไก่ก็ได้มาจากบ้านพี่โบเมื่อวานนี้
อ่าใช่ที่เราไปจับมาแล้วก็ขึ้นมาด้วย
นะครับเป็น เป็นวัตถุดิบของ
ครับผม
ครัวเรา
อ่าใช่
ประมาณนี้นะครับโอเคเดี๋ยวเราจะมาต่อไปเรากินกันละกับครอบครัวของเรานะครับอ่า
อ่า
อาทิตย์หน้า
ใช่
ไม่ใช่สิ อี พี หน้าอยากให้เราไปถ่ายที่ไหนถ่ายอะไรสามารถคอมเมนต์มาได้นะครับผม
อ่า คอมเมนต์เนี่ย
อ๋อโอเค
อ่า
ผมและทุกคนลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมไปผมจะไปก็ไปอย่างนี้แหละไป
ฝากกดไลค์กดกระดิ่งกดแชร์ให้ด้วยนะครับ แ